บรรยากาศดีๆแบบนี้มาออกกำลังกายให้สดชื่นไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้เดินออกกำลังกายสนุกๆกับกิ๊ก สิบห้า นาทีค่ะ มา warm up กันก่อนเลยสะบัดมือค่ะ เบาๆนะคะ เยี่ยมมาก หมุนไหล่ค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนกลับค่ะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาคอหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้ค่ะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิดขาและสะโพกค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอแปดนะคะ หก เจ็ด และแปด มาเดินด้วยกันเลย เดินไปก็ดูวิวไปนะคะ เขียวๆสบายตาดีเนาะ ตอนนี้กิ๊กก็อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ สนามกอล์ฟเขาใหญ่ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าเลยเนาะ บริเวณด้านหน้าของสนามกอล์ฟนะคะ เขาใหญ่กอล์ฟคลับค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ตอนเช้าๆ รับแดดเนาะ <laughs> รับวิตามินดีนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายกันค่ะ มาเลยอยากจะแบบ อืม ทำคลิปมาฝากกันดีกว่าเนาะ จะได้เห็นบรรยากาศดีๆไปด้วยกันนะคะ เห็นสีเขียวๆ สดชื่นสบายตาไปด้วยกันค่ะ เดินค่ะ เดินเร็วไหวแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ จังหวะแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แน่นอนว่านอกจากกิ๊กชวนเดินแล้วเนี่ยก็จะมีสลับกับท่าออกกำลังกายด้วยนะคะ สนุกสนุกเดินค่ะ ยิ้มไปด้วยกันค่ะ อ่ะมาทีนี้สลับนะคะ มา บอดี้เวท ค่ะ เอวกันแค่นี้เลยง่ายๆเลย twist เอวค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้เนาะ แล้วหมุนแค่ช่วงนี้ ช่วงบนแค่อย่างนี้นะคะ ไปค่ะ ขอยี่สิบนะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เดินกันต่อค่ะ โคราชนี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ว่าน่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะ ต้นไม้เยอะค่ะ ใครชอบเที่ยวแนวแบบธรรมชาติ ดูแบบต้นไม้ ดูภูเขาอย่างเงี้ยน่าจะชอบแน่เลยนะคะ ส่วนตัวกิ๊กก็ชอบค่ะ นอกจากแบบไปทะเลแล้วเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศไปภูเขาบ้างก็ดีค่ะ สบายตาดี เหมาะกับการออกกำลังกายสุดๆไปเลย สดชื่นเลยค่ะ เดินค่ะ เดินย่ำไปด้วยกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะพับแขนนะคะ บริหารแขนด้วย แล้วก็เอาส้นเท้าเนี่ยปักไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แค่นี้ง่ายๆเลย แค่นี้ พร้อมกิ๊กเลยนะคะ ต่อเนื่องเลย ทำพร้อมกันเลยค่ะ สักหนึ่งนาทีเนาะ เยี่ยมมาก ง่ายๆเลยค่ะ ปีกแขนไว้ข้างลำตัวนะคะ ท่านี้ก็ช่วยบริหารกระชับแขนด้วยค่ะ ขาเราก็บริหารกันอยู่แล้ว เลยได้ทั้งแขนทั้งขาด้วย เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ เยี่ยมมาก ไปค่ะ พับ พับขึ้น พับขึ้น พับขึ้นเลย พับขึ้น เยี่ยมค่ะ พับขึ้น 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 เยี่ยมมาก กลับมาค่ะ เดิน เดินสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปบริหารเนาะ ลดกระชับในส่วนของขากันค่ะ เดินไปเกร็งหน้าท้องไปเหมือนเดิมนะคะ ยิ้มไปด้วยค่ะ สดชื่นด้วยกันค่ะ ส่วนตัวนิกกี้ก็เป็นคนชอบออกกำลังกายช่วงเวลาเช้าอยู่แล้วเนาะ รู้สึกว่าบรรยากาศดี แต่จริงๆถ้าเกิดว่าหลายๆคนไม่สะดวกออกกำลังกายตอนเช้า เพราะว่าติดภารกิจต้องรีบไปส่งลูกที่โรงเรียน หรือว่าต้องรีบออกไปทำงานตอนเช้าเนี่ย ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นระหว่างวันหรือว่าช่วงเย็น ช่วงค่ำหลังเลิกงานก็ได้ ตามเวลาที่สะดวกค่ะ เวลาที่ดีที่สุดคือเวลาที่เราสะดวกนี่แหละค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ เดี๋ยวมาบอดี้เวทกันต่อ บริหารกระชับขากันค่ะ อ่ะมาพักเดินก่อนค่ะ ทีนี้ที่ขอเปิดปลายเท้ามา ด้านข้างนะ เยอะๆเลย ทำท่าซูโม่สควอตกันค่ะ มือประสานไว้ นะคะ แล้วก็ หย่อนสะโพกและขาลงมา เรารู้สึกเลยตรงนี้ค่ะ เต็มๆเลย ขอสักยี่สิบนะ ลงหายใจเข้าขึ้นมา หายใจออกค่ะ มา หนึ่ง สอง สามมา หนึ่ง เกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อีกสองทีค่ะ สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง และยี่สิบ เก่งมากเดินค่ะ เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ เยี่ยมมาก เดินเลย นี้เราเดินนะคะ นอกจากเดินปกติแล้วเดินสไลด์ข้างบ้าง สไลด์นิดหนึ่ง อ่า ถ้าใครแบบสไลด์แบบยกตัวแบบนี้ไม่ไหวก็เดิน ก้าวแบบนี้ก็ได้ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพอ shuffle ได้ก็ shuffle หน่อยนึงนะคะ shuffle หน่อยนึง สลับไปเลย ซ้ายขวานะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ประมาณหนึ่งนาที แล้วเดี๋ยวมา bodyweight กันต่อ ทีนี้ต่อไปจะบริหารในส่วนของตรงนี้เลย หน้าท้องค่ะ หน้าท้อง มี คำถามนะคะ ถามกิ๊กมาว่า ก่อนออกกำลังกายเนี่ย เราจำเป็นต้องกินอาหารอะไรก่อนไหม แล้วแต่คนนะคะ อย่างกิ๊กเนี่ยจะแค่แบบดื่มน้ำเปล่า เนาะ แล้วก็ออกกำลังกายเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการเกี่ยวกับโรคกระเพาะอยู่ ออกกำลังกายตอนท้องว่างแล้วมันรู้สึกมันปวดท้องแล้วท้องร้องมันหิว ต้องหาอะไรรองท้องหน่อยนะคะ อาจจะเป็นกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สักครึ่งใบอะค่ะ จะได้ไม่จุก หรือว่า ถ้าอยากแบบเติมมากกว่านี้หน่อยก็ อาจจะเป็นพวกแซนด์วิชทูน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักชิ้นหนึ่ง แต่ก็ต้องให้ย่อยก่อนนะคะ พักให้ย่อยก่อน ขึ้นอยู่กับอาหารที่ทานค่ะว่าย่อยง่ายหรือว่าย่อยยากเนาะ พยายามอาจจะก่อนที่จะออกกำลังกายอาจจะต้อง ทานแบบไม่ต้องหนักมาก จะได้ให้เวลาเขาย่อยก่อนแล้วก็มาออกกำลังกายกันนะคะ มา โอเคค่ะมา บริหารหน้าท้องค่ะ มือแตะประมาณนี้ ศีรษะแล้วก็ดึงเข่าชนศอก ดึงเข่าชนศอกค่ะ มา เตรียมตัวนะคะ ข้างนี้ก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม กิ๊กขอสามสิบนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อีกสิบค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอีกทีหนึ่งสามสิบเก่งมากค่ะเดินค่ะสลับมาเดินเร็วนะคะ เยี่ยมมาก เดินเร็วค่ะ เดี๋ยวเดินเสร็จ นอกจากบริหารหน้าท้องแล้วมาด้านข้างเนาะ บริหารเอวข้างค่ะ ห่วงยางรอบเอวกันค่ะ ตอนนี้เราเดินยิ้มกันไปก่อนนะ ประมาณหนึ่งนาทีเหมือนเดิมค่ะโดยประมาณค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆเลย เยี่ยมมาก เดินย่ำไปค่ะ พร้อมทั้งเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเหมือนเดิมค่ะ หลายคนบอกว่า เวลาไปเที่ยวทีไรนะ <laughs> ลูกเทรนกิ้งอะเนาะจะชอบบอกโค้ชเวลาไปเที่ยวทีไรน้ำหนักกลับมาขึ้นทุกทีเลย <laughs> อันนี้เป็นปกติค่ะอย่างเวลาเราออกทริปไปเที่ยวเดินทางอะไรที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเราก็อยากจะชิมอาหารตามท้องถิ่นของเขาเนาะว่าอร่อยไหมกินทีก็หลายอย่างก็เพลินเลย เคล็ดลับไม่ยากค่ะพอเรากลับจากเที่ยวก็ กลับเข้าสู่โหมดเนาะ healthy เหมือนเดิม <laughs> healthy เหมือนเดิมพยายามเลือกทานอาหารให้มันแบบเข้า loop นะคะแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ คาร์ดิโอไป สลับกับ bodyweight แล้วก็เพิ่ม weight training บ้างจะได้สร้างกล้ามเนื้อนะคะ น้ำหนักขึ้นได้ก็ลงได้ค่ะ ไม่อยากให้เครียด นะขึ้นได้ก็ลงได้ค่ะขอแค่อะไรขอแค่แบบเออเรามีสติเรารู้นะ ว่าน้ำหนักขึ้นโอเคเรากลับเข้าสู่ โหมด diet หน่อยเนาะไม่ใช่แบบปล่อยผ่านปล่อยชิล <laughs> มันขึ้นก็ขึ้นปล่อยเลย พอมันขึ้นแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะแน่นอนว่าบางทีเนี่ยพอเราจะลดเนี่ยมันใช้เวลามากแล้วหลายคนบางทีก็จะท้อกลางทางก่อนนะคะยังไงกิ๊กขอแค่อย่างเดียวมีสติรู้ว่าขึ้นก็ขึ้น เนาะแล้วก็กลับเข้าสู่โหมด diet ของเรา healthy ของเราเดี๋ยวก็ลดค่ะไม่ต้องซีเรียสแต่สำคัญกว่านั้นเนี่ยสำคัญกว่าน้ำหนักแน่นอนว่า ก็คือในเรื่องของสัดส่วนนะคะ บางคนน้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลงเลย เท่าเดิมเลยแต่ว่าสัดส่วนลดได้ดีมากเลยค่ะ อย่างนี้ดีใจด้วยนะ <laughs> แสดงว่าไขมันลด สัดส่วนกระชับ ใส่เสื้อผ้าก็เปลี่ยนอีกโอ้ยิ่งดีเลยค่ะ มาค่ะ อย่างที่บอกบริหารในส่วนเอวข้างกันบ้างค่ะเอวข้าง เอามือจับเอวข้างนึงทีละฝั่งก่อนนะคะ มือแตะตรงนี้ศีรษะ แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมาเราหายใจเข้าก่อน ดึงเข่าขึ้นมาหายใจออกทีละฝั่งค่ะ ขอฝั่งละยี่สิบนะพร้อมค่ะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกทีหนึ่งยี่สิบเก่งมากฝั่งนี้ค่ะมา เหมือนเดิมนะคะตอนยกเข่าขึ้นมาหายใจออกค่ะหายใจเข้าก่อนตอนดึงเข่าขึ้นมาหายใจออกค่ะพร้อมค่ะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบเก่งมากค่ะเดินค่ะ เดินส่งท้ายนะคะ วิ่งหนึ่งนาทีกว่าๆก็ครบแล้วเดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อกันแล้วค่ะ มีคอมเมนต์นะคะบอกว่าชอบจังเลยเวลาออกกำลังกายกับกี้กี้ชอบให้กำลังใจ <laughs> ขอบคุณมากนะคะกี้ก็อยากให้ทุกคนเนาะมีกำลังใจในการออกกำลังกายค่ะต้องบอกว่าการที่ทำให้ใครคนนึงอยู่ๆลุกขึ้นมาออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องง่ายเลยถูกไหมคะถ้าเกิดว่าโอเคเพื่อนชวนไปกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเออไปแต่ถ้าเพื่อนชวนแบบแกเช้านี้ไปเดินออกกำลังกายกันไหมหรือเย็นนี้ตีแบดกันไหมบางทีจะคิดนานนิดนึง ดูก่อนนะว่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแบบมีข้อแม้นิดนึงจะจะแตกต่างที่เข้าใจค่ะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนอย่างเวลาเราไปกินมันมีความสุขออกกำลังกายแค่นึกบางทีก็แบบ เหนื่อยแล้วท้อจังอะไรอย่างเงี้ยเนอะกี้ก็เลยอยากให้กำลังใจทุกๆคนในการออกกำลังกายนะคะแล้วก็ดีใจมากที่หลายคนเนี่ยลุกขึ้นมาที่จะดูแลสุขภาพตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะดูแลไม่ว่าจะเป็นแบบรูปร่างเอ่ยนะบางทีเราแบบน้ำหนักขึ้นอยากจะ ลดน้ำหนักเนาะเพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงรวมถึงสุขภาพเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะก็ดีใจแล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่แบบเออรักตัวเองเนาะแล้วก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันนะคะ อีกแป๊บเดียว เดี๋ยวครบแล้วชวนคุยนะคะ <laughs> ชวนคุยได้รู้สึกเพลินเนาะ จะครบแล้วค่ะเดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อกันละเหงื่อฉ่ำละ <laughs> เรียบร้อยอย่าเพิ่งไปไหนค่ะยืดกล้ามเนื้อกันก่อนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกฝั่งนี้ค่ะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกหมุนแขนไปข้างหลังจริงหน่อยหกทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกขาน้อยมามือนะคะแตะพื้นเลยได้มือชูสุดเลยค่ะนับหนึ่งถึงแปดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเปลี่ยนฝั่งค่ะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเรียบร้อยปรบมือให้ในแข่งหน่อยค่ะเย้ เก่งมากค่ะ